กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบ่อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สุแก่สุมุม มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดก Channel ทางช่องยูทูบบ่าวแดกเนาะพี่น้องเนาะ ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กอะบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้พาพี่น้องมากินอันของโปรดบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยไส้ ก้อยไส้เด้อพี่น้อง ก้อยไส้หมูใหญ่ อุ้ย ก้อยไส้ใหญ่หมูลอยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย มา มาเสียในเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดมาแล้วล่ะ บ่ย้านมันอันนั่นนี่ครับ พี่นะครับ พี่น้องเด้อ เอาเทเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเทเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เนาะ เลือดแดงอึ้งครึ่งแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ อื้อหือ นี่ล่ะพี่น้อง เอา ผักบ่ลงบ่ ผักบ่ลงบ่เป็นหยัง ซ่างมัน แซ่บพี่น้อง บ่าวแดกซิมมาแต่ในเฮือนในบ้านแล้ว เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ เอาหยับมาอีกหน่อย โอ้ พี่น้องเอ้ย เลือดเด้อพี่น้องเด้อ ลอยเลือด ลอยเลือดไส้ใหญ่ ไส้หมู ว่าหมูเนี่ยผมลวกนิดนึงพี่น้องเด้อ อย่ากินดิบเด้อพี่น้อง มันเป็นไส้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่หม่องเก่าแหละพี่น้อง อยู่วัดอยู่วาเฮา คู่สาวัดพุ้นละ ทางวัดพุ้นละ สระน้ำนี่ เอ้า ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตบาดคำเติมน้ำยาจักหน่อยก่อนพี่น้องเด้อ ก่อนกินข้าวกินน้ำ ข้าวแลงบ่าวแดกเลยพี่น้องเด้อ บ่ให้เห็นนำดอก ขออนุญาตเติมน้ำยาจักหน่อยครับ ล้างหัวทิพย์พี่น้อง น้ำแดงอำพันตัวพี่น้องเอ้ย น้ำบ่าวแดกได้มาแล้ว ของดี ของดี ขออนุญาตบาดคำ หมู่เพิ่นบ่กินดิบกินดายได้อพี่น้องเด้อ เลือดดิบพี่น้อง น้ำยากะบ่อยากบอกหรอกว่าเป็นน้ำยาอีหยัง แจ๋วพี่น้อง อย่างดี คือเก่าสารคามเด้อพี่น้องเด้อ น้ำบ่ต้อง เดี๋ยวเจ็บท้องนะพี่น้องเนาะ มาเฮาบัดนี้ พาใส่เจ้าๆ ลงไปครับ ผักเฮาก็มีตามภาพเด้อพี่น้องเด้อ ผักเฮา ติบข้าวบ่มีวางตั้งพี่น้อง บ่มีวางตั้ง หยิบเอาไกลๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวติบข้าวมันโต๊ะผมน้อยมื้อนี้ มาพี่น้องมาลุยกันมา มากินข้าวแลงนำกัน 4-5 โมงเลยพี่น้อง คำแรกบ่าวแดกก็สิขอจ้ำคือเก่านั่นล่ะ สไตล์บ่าวแดก อื้อหือ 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 พี่น้อง ก้อยไส้ใหญ่ไหม เข้ากันคักกับกระเทียม หอมหึ่งๆ ข้าวแลงเลยพี่น้องเด้อ ว่าสิมาเฮ็ดเลือดแปลงพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นดอก บ่าวแดกเฮ็ดบ่เป็น เอาลอยเลือดไปโลด ไส้ใหญ่มันสิกึดๆ อ่อนๆ พี่น้อง บ่หยาบพี่น้อง แต่ว่าอย่าลวกโดน แซ่บคักพี่น้อง หอมกระเทียมพี่น้อง บักพริกนี่ไม่เผ็ดอีกหรอ มันหอมดี แต่ว่าบักพริกนี่บ่าวแดกมัก มันหอม อากาศบ้านบ่าวแดกอะฮ้อนๆพี่น้อง ฝนก็บ่ตกเดียว <coughs> ว่าจะได้ไปไถหดไถนาก็บ่ได้ไปไถ <coughs> แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกคำหยัง บอกคำเดียวก็แหละพี่น้อง บ่อยากพากเลยพี่น้องเด้อ ของแซ่บมันอยู่กับผู้มัก เดือดสุดๆ เลยพี่น้องเนี่ย <coughs> โอ้ เผ็ดบักพริกพี่น้อง <coughs> บักพริกไหม บักพริกทำงานพี่น้อง บัดนี้ เอา ไก่น้อย ไก่น้อยมาวนพี่น้อง บ่กล้ากินบักพริกพี่น้อง เผ็ด บักพริกนั่นนี่ บักพริกกะเหรี่ยงบ่ สุดยอด เกลี้ยงตับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บ แซ่บ แซ่บคัก ก้อยไส้ลอยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยไส้ใหญ่หมู ช่วงนี้งัวบ่ได้ไปพี่น้อง มันไกล บ้า ตักยากแท้ พอ เอา หลุดอีก บักพริกก็จะมาเผ็ดคักนะ <coughs> เอานะพี่น้องเนาะ เกลี้ยงตับแล้ว อันนี้มีแต่ผักดอก อู้ ขอโทษขออภัย อิ่มพี่น้องซะแล้ว น้ำแดก อุ้ย <laughs> น้ำแดก น้ำกิน พ่อใหญ่แดกอยู่ไสละบัดนี้ โอ้ย เผ็ดเด้อพี่น้องบัดนี้ ลืมน้ำตัวนี้บัดนี้ เอา งานเข้าก่อน เอาฝากปิดคลิปก่อนพี่น้อง <coughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กะอย่าถิ่มอย่าปากะอย่าละอย่าล้างกันคือเก่าล่ะครับ ฮักกันแพงกันโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อหยังสู่กินถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมนูมื้ออื่น เมนูมื้ออื่นนี่ก็แบบบ้านๆ ขอบ้านๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ แซ่บแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ล่ะครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ